ก็ ยื่นไป ใคร เนี่ยสูงสูง นี่ของข้างในอ่ะ
แกะดูก่อนนะคะ มันคืออะไรคะ
ไปแล้วไปกินข้าวแล้ว พี่บีลูกจะไปกับป้าหรืออยู่กับปู่ ฮะ พี่บีครับ
แกเป็นแม่แม่
จะไปกับป้าหรืออยู่กับปู่ลูก พี่บี จะไปกับป้าหรืออยู่กับปู่ พี่บีกับป้าทุบเลย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
มันคืออะไรคะหมวย
บ๊ายบายย่ากัน ย่าบ๊ายบายดิ
เสื้อผ้าหรือเปล่า
ย่า น่ะพ่อดูดิ
จะรีบไปไหนอะคะพี่พี
ไปนอนแล้ว
เอ๊ะนอนไหนคะ
นอนแล้ว
นอนบ้านนู้นค่ะแม่ วันนี้ไม่นอนนี่
นอนบ้านนู้น ไม่เล็กก็นอนนู้นเลย
มันคืออะไรคะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ว้าว
เออ
มันคือ แบรนด์ค่ะ ไหนเดี๋ยวนะคะ
เอา
นี่ค่ะ
เอาไว้ให้บีบีหรือเปล่า
นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ
อะไร
เดี๋ยวแกะก่อนนะคะ รอแป๊บค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ดูเถอะ
ว้าว อะไรอ่ะ
เสื้อของแม่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ
เห็นหน้าแม่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
หนูหน้าแม่
ไม่ต้องให้เห็น ให้เห็นของเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ มันคืออะไรคะ โอ้ นี่ไงคะ แบนค่ะ ขอบคุณนะคะลูก ให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรง มีกินมีใช้ เจอแต่คนดีๆ ไปทางไหนก็มีแต่คนรักนะ มีคนเมตตา ให้หนูมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะ อายุมั่นขวัญยืนลูก โอ้เดี๋ยวแม่กับพ่อจะกินนะคะ พ่อจะกินไหมคะ
ต่อยังไม่หมดเลย
โอเคค่ะ สองอันนะคะ
อีกอันนึงคืออะไร
เหมือนกันค่ะ โอเค ปิดเลยค่ะ